สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านภิรมย์ ร้านช่างภิรมย์นะครับ ร้านนี้จะอยู่ในสุรินทร์นะครับ อยู่ติดถนนเส้นสุรินทร์สังขะนะครับ ออกจากสุรินทร์นิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นร้านนี้นะ มีคันไหนขายบ้างนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ เนี่ยคันน้อยๆนี่เยอะมากเลยนะ สองสามคัน มาสด้า แล้วก็ตอนเดียว ที เอฟ อาร์ กับไซโคลนนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ คันนี้ หกหมื่นแปดพัน นะครับ ที เอฟ อาร์ เอาใครสนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยครับ นี่
พี่น้องเอ๋ย คันแต่เป็นครอบครัว
ศูนย์แปดเก้า
บ่มีเชื้อ
สี่สองหก ห้าหนึ่งสามเก้า
ก็เป็นคุณ เพื่อสิเกี่ยวกับตัวนี้ อีหยังกิน
คันนี้น่าจะเก็บสีให้นะครับ สาดสีให้แล้ว
แต่เป็นแม่น้ำปางสีบ้องบ่มี
หกหมื่นแปดพัน นะครับ ต่อรองได้
สนับสนุนและอนุรักษ์ขยะอีสานโดยสมุนไพรคุณสำเร็จ
โอ้แม็กไลเนอร์ด้วย
เดี๋ยวนี้ อิหยังก็เปลี่ยนไปครับฝุ่นละอองกระไรเชื้อไวรัสกระบาด
ภาษีสวย
ท่านป้องกันด้วยหน้ากากผ้าอัพเจลสวมใส่สบายบ่อึดอัดด้วยการตัดเย็บที่ได้มาตรฐานบ่ระคายเคืองตาผิวหนังผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่แล้วหมดจดกันใส่กับพวกนี้
เดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อยครับ เอาดูภายในครับ แผงประตูครบ ภายในก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อย คอนโซลอะไรก็ อยู่ครบนะครับ ใช้ได้อยู่ โอ้ เครื่องครับ นี่ครับเครื่อง เครื่องแห้งๆเลย เครื่องแห้งดีมากเลยครับ พวงมาลัย ธรรมดานะ ตัวนี้พวงมาลัยธรรมดาครับ เนี่ย ใช้ได้นะเครื่อง เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าอีกรอบครับ สวยนะ เนี่ย ข้างหน้ารอเลยครับ แต่สีไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ ก็น่าจะสาดสาดมานะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งครับไซโคลน ไซโคลน สี่หมื่นแปดพัน นะครับ คันนี้ สี่หมื่นแปดพัน ตอนเดียวเหมือนกันครับ โอ้มีแม็กไลเนอร์ด้วย ตัวถังสีเดิมล้อน่าจะทำสีให้ครับ น่าจะรองพื้นอยู่ตอนนี้ คัสซีก็ยังโอเคนะครับ ตรงนี้ยังเนียนๆเลย โอ้ท้าย ท้ายสวยครับ แต่ก็จะมีผุหน่อยนะตรงนี้
สวัสดีครับท่านผู้
ตรงนี้ไม่มีบุบเลยครับ
ท่าน ทุกท่าน ช่วงนี้ท่านกำลังฟังกับผมดีเจหนุ่มเอกชัยยา
ฝาท้ายน่าจะเก็บสีให้
วันนี้เราก็กลับมาพบกัน ช่วงเวลาที่เดิมครับ ช่วงเวลา ที่ผมออกออกมาจากนะครับ ก็บอกว่าตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงเราก็กลับมาเจอกันอีกรอบ
ดูภายในหน่อย
ช่วงที่สอง ช่วงถือว่าเป็น
พื้นเก็บเสียแล้วครับ
ทีมงานของรุ่นเอกชัยยาบางประชาชนผู้
โอ้ภายในก็โอเคนะ
ออน ไลน์จาก
เนี่ย
พักเที่ยง
ครบเลยครับคอนโซลเบาะ
บางท่านก็อยู่
แผงประตู
บางท่านก็
ใช้ได้ครับ
จะทานหรือว่าทานอยู่
น่าขับอยู่
ก็ขอให้
เนี่ย
มีความสุข
เครื่อง
กับการ นี้นะครับ ทานข้าวไปด้วย ก็ฟังเรื่องราวข่าวสารต่างๆไปด้วย
เนี่ยสีเดิมครับตัวถัง
เพื่อที่เราจะได้
เก็บแค่ฝาท้ายให้นะครับกับล้อนะ
รู้เท่าทัน ไม่ตกพลาด วันนี้วันอาทิตย์แห่งชาติ พบกันวันอาทิตย์ที่สิบสี่เดือนกรกฎาคม
ดูโฉมหน้าหน่อย
ปีพศสองพันห้าร้อย
ตัวนี้น่าจะเก็บสีให้กันชน
เมื่อวานนี้เป็นวันพระ วันนี้ก็พบกับท่านผู้ฟัง
หน้าก็ยังโอเคนะ ไฟรีใหม่
ทางขึ้นนะขึ้นกี่ท่านแล้วครับ ดูปฏิทินก่อนแป๊บ ถ้าฝนตกอากาศก็
ดูเครื่องหน่อยครับ
เย็นสบาย ฝนทิ้งช่วง ก็มาประมาณ เองใดๆนะครับ ถือว่ารายการนี้
อ๋อนี่ครับเครื่อง
เป็นของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่จะช่วยกันเล่าข่าว จะแจ้งผลการรับฟัง
เครื่องก็ไม่ซับซ้อนครับรุ่นนี้นะ
การออกอากาศเสียงชัดหรือไม่ชัด เสียงหล่อไม่หล่อเสียงใสไม่ใส
เนี่ย
ฟังที่คลื่นไหน อยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไร ท่านผู้ฟังก็เล่าข่าวเข้ามานะครับ
เครื่องแห้งอยู่
ฝนตกหรือไม่ตก ปัญหา ในเรื่องของการทำมาหากิน
ภาษีไหมช่างคันนี้
เศรษฐกิจยุคนี้เราจะทำแบบไหน ถึงจะอยู่รอดปลอดภัยครับพี่น้องครับ คุณลุงคุณป้า
ดูพวกนี้ครับก็
เปิดวิทยุ
เดิมๆครับเนี่ย
บางท่านก็แขวนเปลนอนฟังครับ
ไม่ผุนะ
ผูกเปล
สภาพเต็มอยู่ครับ
นอนฟังรายการอย่างดี
ฝากระโปรงก็ยังสวยอยู่
หรือว่าจะนั่งฟังอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน
นี่
อยู่ในรถในราท่านที่ขับรถอยู่
เนี่ย
เราก็เปิดแอร์เอา
ช่างบอก สตาร์ทติดง่ายครับคันนี้
ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ จะหม้อแอร์มันเสียสบู่หน้าใส คุณสำริด
ภาษีขาดเกิน
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดแพนต้า
บาท คันละสี่หมื่น
ในยุคที่
คันละสี่หมื่น
โรค ระบาด
มีสามคัน
เป็นอย่าง
อันนี้ด้วย
มี